โอ้ไอ้อหย่างทุเรียนใหญ่บ่
หำบักมี่
ป๊าด
ได้อยู่บ่
เอาลากเอาเนาะก็ได้ชอบมันประจุม เออ ดูนะเป็ด ก็เห็นบ่ลูกนั่นที่แม่ขายอู้หอม ที่แม่ขายไป27โล ลูกเดียว อันนี้สั่งเบิ่งในเปียง แม่สั่งมาเนี่ย โอ้โห
ไงเดี๋ยวเอาสั่งมาก่อน
ใหญ่ เอาสั่งสั่ง
โอ้ยมันก็สิรอดพุ่นละเนาะ
รอบก็จะได้รู้ว่าจักรอบจักโล
ถ้าเกินแค่หลับเกินเศร้าแค่หลับ
มันสิรอดพุ่นละแม่ว่ามันเกินน่ะนะ
ปึ๊บ
บาดรอบมา
รอบ
จักโล
ประมาณเศร้าโอ้สูตรก่อนสูตรก่อน
อุ้ย
น่าจะเกือบ30แหละ
บาด
เพราะว่าเคยยกสอบอาหารป่ามันจะอยู่ประมาณ20 โลอันนี้มันหนักกว่าอาหารป่า เกือบ30
พี่น้องเอ้ยบักมี่
เห็นบ่ล่ะ
ใหญ่คักใหญ่แน่เอามาจากเชียงรายฝีมือการปลูกคือผู้ใดอ้าย
เอาเกี่ยวของนี่
อะ
เป็นน้ำพันมันใส่ ของวิเศษผสมกับน้ำตามดแดงข้างซ้ายตัวแม่ซึ่งที่จะให้สารจุลินทรีย์ ของพิเศษตรงนั้นซึมซับเข้าสู่หมากมันสิต้นคือไข่มดแดง ในนวลนวลนี่ซ้ำพี่นวลนี่ซ้ำฝ่ามือ
เอาปาดเลย
นวลนวลหนึ่ง
สิได้เห็น
นะครับ ในมันซ้ำนี่โป้ในน้อย กินหน่วยกินนวลหนึ่งนี่ต้องแบ่งกัน3-4คน
ที่แม่มันเน่า
ถึงจะกินเบิด มันโดนกระแทกลงมาเนี่ย
มันบ่แม่นลูก
เอาเคยเลยเคย ได้ปะ
จังว่าอยู่นี่
มีดหน่อยโพดแม่
มึงมาสิเคยให้
ลอง
กรีดก่อน อ้าวบ่มีพิธี กรีดบ่อุ้ย
เออ
หยาง
บ่แจก
มากล่องต้องมามุมนี้ ต้องเบิ่งในกล่องแล้วอย่าเบิ่งนอกจอ
เอออีหยังจักรยานมาดู
เบิ่งมุมเทิงนี่เลยตรงกลาง
โห
มีดสุดแล้วมีดสุดแล้ว
มันหวนบ่ล่ะหวนเหลืองบ่
เหลือง
เอี่ย
มันสุกแล้ว เปียกบางๆ
เอาหมองเงา
เปียกกระย่างบางน่ะ
มีดเหียนมีดเหียนมีดน้อยไปเลย ต้องปีก ใส่ข้างในครับ อื้อหือ
เอาดวงยาวบ่ล่ะ
เอาอยู่
เนี่ยเอาดวงยาวแม่มาให้อ้าย
มีสีแล้วบ่มักบักมี่
แกงบักมี่แม่ยายตื่นมักคือหยังนี่
ไปพูนกินแกงบักมี่ อยู่3 มื้อ 4 มื้อกินตั้งแต่มื้อแรกฮอดมื้อสุดท้าย แกงบักมี่ ใส่ซี่โครงหมู ห่อมาพร้อม ห่อให้อีก
พ่อบ่พร้อมเอามากิน
ไปกินบ้านต่ออีก
เมื่อรุ่นเสียว่าอุ่นกินอีกอีรุ่นเอาของเราไปเทถิ่มแล้วจมมาสั่น
เท่เนี่ย
อันยังหน่อยๆแหม
มันเสียป่ะ
บ่เสีย
กินคักกินแน่โอ้ย เราก็ยังว่าคันแม่นพาอยู่อีกมื้อนึงก็สิกินให้อีจุงแกงให้กินเด้อ <laughs> สามรส
สามอย่างว่าซั่น
สามรส
เออสามอย่าง
อ๋อมันคาไม้ ต้องถอดไม้ก่อนเลย
อืมพ่อก็ตอกลงคักแน่ เอาละบัดนี้ออกแล้ว
ไม่เหลืองดอกว่า
โอ้กะเลียงนี่ล่ะมันสุกบ่มีต้นนี่มันแฮงอันสุก
แซ่บ
แซ่บ
สุดเขียวครับ
โอ้ยเหลืองว่าเนี่ยเออนี่ล่ะ
โอ้โห พี่น้อง
ไอ้ยา
ต้องไป ปาด
เจ็บไปนะ
เออแม่เช็ดออกก่อน
เอาใจออกก่อนได้ โอ้โห อืม
บ่เอามีดโอ้ยอย่าเอาลงลึกเลยลูกที่ใดมัน ต้องเช็ดออกก่อน
บ่แล้วมือ พ่อใหญ่ยะ <laughs> เป็นคนปอกบักมี่
จริงๆอ่ะการปอกบักมี่ที่ถูกต้องก็คือเลาะเปียกข้างนอกมันออก
อืมแม่น
คือห้อยไว้แล้วก็เวลา ดึงม้วนดึงมันจะออกง่าย
มันจะออกเป็นพวง
คือห้อยขวนมันไว้แล้วเปียกเลาะเปียกข้างนอกมันออก อันนี้โบราณก็จะพาแบบโบราณไป
เลาะขาหมู
เออ
อืม
เขาปอกคือปอกเปียงซี่
เขาปอกแบบนั้นเด้แม่เขาปอกขายแม่น
แล้วก็ดึงมันยังดึงง่ามดึงง่าย มันจะเห็นแต่นวลสวยรวยรวยตัว
คือบ่เฮ็ดจั่งซั้นซั้น
โอ้ยสิห้อยใส่ไงปานนี้
ว่า
มันก็หนักเลยอะ
อื้อหือ หอมแท้
ผักมาเอา
ดูบัวสิ
บัวใหญ่ขนาดนั้น
เอามาสักบัวหน่อยดิ
นี่
โหโห
บัวหนึ่ง สิมีอย่าง
พี่น้อง คือมันใหญ่มาก นี่ฝ่ามือเด้อค่ะฝ่ามือ โอ้โห หนึ่งบัว กินบัวเดียวก็อิ่มอะค่ะ เอา มันกันนี่แม่ มาเขี่ยชิม
กินกับข้าวบ่
เนี่ยบัวใหญ่มากอะ
กินบักมี่กับข้าว
โอ้มันหวานปะ นี่บัวนี่ โอ้ยพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย มาเด้อ FC Ya Me Hey มากินบักมี่
ว่าตื้อว่าว่างเฮ็ดจั่งใดนำเด้อ
บอกกูบอก
มาแหน่อยากก๋วยเตี๋ยวอะ
โทรมาบ่ ตั้งได้
เวลา
กินอีกแล้วเขา
มึงกินแต่มันแหม่มึงอย่าไปกินเขา เดี๋ยวม้วนข้าวเหนียวใส่เลย ที่ราดบัดนี้ ยัดใส่บักมี่อะนะ ม้วนข้าวเหนียวยัดใส่บักมี่อะแม่
เอาน้ำมันหมูล่างเลย แม่ว่าสิมาพาบ่แม่
แม่นพุ่นนะคนพา คักขนาดมันย้อนสอนบ่ค่อยแจ้ง เหนียวไปนำกันเลยมัน
ได้ละ
น่าจะประมาณ27คือกันล่ะ25 27ส่ำแม่ขาย
อะไร
ลูกหนึ่ง
27ว่าซั่นแม่ขาย
มื้อนั้นแม่เลาขายหน่วยนั้น27โลได้เงิน500กว่าบาท
โลละ25 บาท
มีคนสั่งยาบ่
สั่งเอาให้แพ็คให้ยายนั่นแหน่ ของยายอมรเดช แหม
อาจารย์ถามสั่งห่อเนาะสั่งยา
เออ ส่งไปนำบ่รู้เอาไว้แหน่ว่าสิเข้าตลาดอยู่ไป สระผมมัน สุดยอดเหนื่อยไหมคะ
เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยมันมืด
อันนี้คือ น้ำพริกอะ บักมี่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง
เออ โอ้โห
ประมาณ โอ้แต่เปียงนี่ก็10 โลนะนี่ ประมาณ10 โลนี่ ลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู โอ้ 8ขนาดเปียงน้อยๆนี่8 กิโล
8 กิโล
8กิโล
8หรือ7
8 8 4เปียง
เอาแม่น้องสิกินแล้วเอา
ปลา 35โอเค ผู้ใดอยากซิมครับ ซื้อเอา สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ นวลใหญ่นวลใหญ่พี่น้องครับ นวลใหญ่งามๆนะนวลใหญ่นวลหนา
นี่เดี๋ยวมันได้แล้วอยู่นี่
นวลใหญ่นวลหนา
ใส่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปบ้าน ไปบ้านตา